เบลล่า ราณีเปิดเบื้องหลังภาพสวยๆในไอจีต้องขอบคุณเขาคนนี้นางเอกสาวสวยและโสดมากความสามารถเบลล่า ราณีที่นอกจากแฟนคลับจะได้เห็นความสามารถของเธอในจอแก้วจากละครต่างๆแล้ว ก็ยังสามารถชมภาพสวยๆของเธอได้ที่อินสตาแกรมซึ่งแต่ละภาพบอกเลยค่ะว่าสวยปังมาก อย่างล่าสุดที่ภาพนี้มีใบไม้โปรยปลิวสวยๆในเฟรมภาพ ภาพนี้นั้นก็ออกมาสวยปังมากอีกเช่นเคย แต่วันนี้เราจะพาไปส่องเบื้องหลังภาพสวยๆนี้กันค่ะ ที่มีทีมงานหลายๆคนนั้นได้ร่วมใจกันโกยใบไม้ที่ตกข้างทางโยนเบาๆให้เข้าเฟรม จึงออกมาเป็นภาพที่เราเห็น บอกเลยล่ะค่ะว่าเทคนิคนี้สาวๆเอาไปใช้ได้นะจ๊ะ รับรองภาพสวยแบบวิถีซุปตาแน่นอน